สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ก็เฮอเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเด้อจ้าเด้อ มา คันผู้ใดมีเวลาก็มากินกาแฟกับเอื้อยค่ะ กาแฟ กาแฟค่ะ มื้อนี้อันแดดยังบ่ออก <coughs> โทษจะเป็นอากาศอันสลึมสลัว อากาศโรแมนติก ลมก็มีเป็นบางช่วงเนาะค่ะ เบิ่งแฟนเอื้อยตุ๊กตาอันกวาดเบอไม้อยู่หลังเฮือนค่ะ มันเย็น เพิ่นละว่าโตบ่ต้องออกมาเด้อ เฮาจั่งเอ็ด เพิ่นบอก <laughs> มันก็บ่เยอะดอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยก็กวาดอยู่ แต่ว่ามันเบอไม้อันมันปลิวมา มันเลยเต็มเนาะค่ะเนาะ เต็มก็ต้องกวาดออก เพราะว่าถ้ามันเย็นๆแล้ว ถ้าหิมะอันตะลงแล้วมันติด มันออกไปมันอันตราย ย่างมันลื่นสิค่ะ มา ก็บ่ว่ากัน มาค่ะ อันกินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ กาแฟดำหอมๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ หอมๆเด้อจ้ะเด้อ แฟนก็อยู่เฮือนค่ะมื้อนี้ <coughs> โทษจ้ะ ไอคอแห้งเนาะค่ะเนาะ <coughs> ได้ยินเสียงไอ ได้ยินเสียงไอก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ <laughs> เอื้อยเว้าเล่นๆนะคะเด้อ เว้าเล่นๆ แฟนเอื้อยก็กินกาแฟเมื่อกี้แล้วเพิ่นเลยบอกอัน เพิ่นไปกวาดอันหลังเฮือนเด้อ เพิ่นบอก เอื้อยตุ๊กตาก็ว่าน่ะซ่อยเด้อค่ะ บ่ต้อง เพิ่นว่าบ่ต้อง ตัวอัน <laughs> พอดีเพิ่นเห็นเอื้อยน่ะอัดลงคลิปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าอันตามสบายโลด เพราะว่ามันบ่ได้มีแต่ละเยอะ มันก็บ่ได้หลายหรอกค่ะ ก็คันเอาไปเสิร์ฟก็ประมาณสักครึ่งถังอันสีเขียว พอดีถังสีอันขยะสีเขียวเบอไม้เพิ่นมาเอาไปอาทิตย์นี้แล้ว มันเลยเป็นอันที่ว่าง ก็เลยนะกวาดลงค่ะ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ มัน <coughs> บ่แม่นมาเป็นไอซะบ่เด้อค่ะ <coughs> โทษเด้อจ้ะเด้อ โทษเด้อ เอาแบบน้ำลายกันไหนเฮีย <laughs> เอาแบบธรรมชาติค่ะ มา กินกาแฟกันก่อนเนาะค่ะเนาะ จิบกาแฟอุ่นๆเขาก่อน เบอไม้ก็มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ บ่ติจักมาแต่ก็เหลือปลิวมาตามลมแด่ ข้างเฮือนนี่ก็พันต้นไม้ใหญ่หลายนำเฮือนเอื้อยทางหลัง เต็มนึงค่ะ นำสวนก็พันต้นไม้ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ บางต้นก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เด้อค่ะ บ่แม่นว่าน่ะเป็นเหลืองหมดเด้อค่ะ บางต้นที่มันเหลืองก็มันก็ปลิวว่อนเนาะค่ะเนาะ ตามลมว่างั้นเถอะไป ไปตามกาลเวลาค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าเอ็ด เอื้อยก็ทำความสะอาด ถ้าเอื้อยอยู่เฮือน เอื้อยก็กวาด เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ซะค่ะ แต่ว่ามันก็ปลิวมาคุมื้อ เพราะว่ามันร่วงเยอะเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้มันเยอะว่างั้นเถอะ ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ เอ็ดสวนกระจุกกระจิก ก็ดีอยู่ค่ะ แฟนเอื้อยนี่ก็ซ่อยดีอยู่ ซ่อยก็คือเพิ่นก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่เฮอนี่เสียค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนมากเอื้อยเป็นคนอยู่เฮือน เอื้อยตุ๊กตาก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ ทำหั้นทำนี่ กวาดสวนหน้าบ้านหลังบ้านค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่ แต่ว่าช่วงเดือนถ้ามันหนาวๆ หรือว่าอันหิมะเปียกลง หรือว่าฝนลงนี่ก็หยุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันชื้น อันนี้ก็ชื้นอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นอัน มันบ่มีฝน มันก็เลยอันเอ็ดได้ แต่ว่าถ้ามีฝนมีตะลงมันก็ชื้นเนาะค่ะเนาะ มันชื้นนั่นแหละค่ะ แฟนเอื้อยคือบ่หื้อเอื้อยทำ เพราะว่าตัวอยู่รถทางเหนือเฮือนว่า เพิ่นก็เลยเปลี่ยนรองท้องรองเท้าแล้วก็อ่ะลุย มันก็บ่ได้เยอะหรอกค่ะ มันก็แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็แล้วเด้อเอื้อยว่า เมื่อกี้แล้วพากันเบิ่งเพิ่นแข่งอันรถฟอร์มูล่าวันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นมันสิเป็นมื้อแข่งจริง แข่งแล้วก็เลยอัน เพราะทางพี้มันเป็น อันนี้มันตอนบ่าย อันตอนเที่ยงกว่าแล้วค่ะ ตอนเช้านี่เพิ่น มันห่างกันเนาะค่ะเนาะ เวลาอยู่ทางยุโรปกับทางอาเซีย ก็เลยนั่งอันเบิ่งอันมันแข่งรถกัน <coughs> แล้วก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ค่ะ เอื้อยก็ล้าง กดเครื่องล้างจานเนาะค่ะเนาะ เก็บถ้วยเก็บจาน เสื้ออันล้างให้มันสะอาด เก็บแล้วล่ะค่ะ วันนี้ว่านำมาอันดูดฝุ่นเอื้อยก็ได้ แฟนเอื้อยเพิ่นก็จะน้อยเพิ่นกวาดหลังเฮือนเอื้อยอันนำสวน แล้วเพิ่นก็ไปเอ็ดงานเพิ่นค่ะ ไปอีกโรงอัน โรงรถหนึ่ง เพิ่นไปเก็บของเพิ่น เพราะว่าเขามานั่ง มันนั่งแฮงซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ จั่งใดเอ็ด หนังสือพิมพ์มันก็อ่านเรียบร้อยค่ะ หนังสือพิมพ์อันเล่มหนาเนี่ยค่ะมื้อนี้ อ่านเรียบร้อยแล้วก็คุยกับหมู่กับเตอเพิ่น เพิ่นไปเอ็ดงานเพิ่น เอื้อยก็ทำงานเอื้อยต่อกระจุกกระจิก อ่ะ กินกาแฟกันก่อนเนาะค่ะ อันนี้แฮ่งใส่ให้ฟังแบบอันสไตล์อันเอื้อย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ ไปเอ็ดแต่แด่ซะก็แต่ละมื้อ ลมเริ่มพัดมาแล้วค่ะเนี่ย กวาดเทื่อเหลือก็เต็มอัน <laughs> เบอร์ไม้เนาะค่ะเนาะ จักมาแต่ก็เลย เต็มอันเนี้ย ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ไปตามกาลเวลาแม่นบ่คะ บางที่อันทางประเทศเอื้อยอยู่นี่ บางที่ก็หิมะลงขาวหมดเลยเด้อค่ะ ถนนลื่น ออกข่าวก็ใส่อัน <coughs> เพิ่นก็บอกว่าถ้าบ่ไปทางฝั่งนั้นก็บ่ต้องไป เพราะว่ามันเป็นอันตราย ก็สีเขียว สีเหลือง สีแดงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เฮืออันสีว่าอันตรายส่ำใดซี้ค่ะ ถ้าสีแดงก็หยุดค่ะ ถ้าว่าเขียวหรือว่าออรันเจอร์นี่ก็ยังไปได้อยู่ ถ้าว่าสีแดงนี่ก็คือว่าบ่ให้ไปทางนั้นซี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ถือว่ามันทางเฮือนเอื้อยอยู่นี่มันยังเป็นอันอากาศที่ว่ายังดีอยู่ค่ะ หิมะเปียกก็มีบางช่วงเนาะค่ะเนาะ แต่มันบ่ได้เป็นถนนลื่น แต่ว่าบางที่ก็เป็นถนนลื่นแล้วเด้อค่ะ เห็นอันหมู่เพิ่นโทรมาคุย อันบางที่ก็ออกก็หน้าบ้านก็อันตราย ก็เพิ่นก็บ่ให้ระวังตัว แต่ทางเมืองเอื้อยอยู่นี่เพิ่นยังอันเป็นอัน บ่แม่นนะเอี้ยม โทษทีจ้ะ ยังเป็นอันเพิ่น ยังเป็นอากาศดี ถือว่าเป็นอากาศดีอยู่ค่ะ เอื้อยว่าสำหรับเอื้อยตุ๊กตาเนี่ย ถึงมันหนาวแต่ก็มันฝนบ่ลงซั่นก็มันบ่ชื้นบ่เตอ มันเดินทางย่างออกข้างนอกก็สะดวกดี เอื้อยก็น่ะเตรียมของจักหน่อยค่ะ เอื้อยเฮ็ดเฮือน เอื้อยก็ทำ มันก็บ่แม่นเฮ็ดพิลึกหรอกค่ะ แค่ดูดฝุ่นซื่อ เพราะว่าอย่างอื่นมันก็บ่ได้ว่าสกปรกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่กันมีแต่ผู้ใหญ่อยู่ว่างั้นเถอะ เช็ดฝุ่นเช็ดเตอนิดหน่อย อันนี้เอื้อยทำอยู่แล้วเกือบคู่มื้อ เช็ดฝุ่นเช็ดหั้นเช็ดนี้สิค่ะ เพราะว่ามันงานแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ นั่งไปนั่งมา เพราะว่าอันเฮ็ดงานบ้านเนาะค่ะเนาะ เก็บกวาดอันใดบ่เอาก็เอาถิ่มขยะว่างั้นเถอะปะ แต่ว่ามื้อนี้จักหน่อยเอื้อยน่ะ อันสิบ่ายๆ ไปพุ้นเอื้อยก็น่ะเตรียมของค่ะ เตรียม เพราะว่ามื้ออื่นเอื้อยมีแขกมากินข้าวเฮือนเอื้อย แล้วก็น่ะเตรียมอันอุปกรณ์เตรียมตัวไว้สิค่ะ มันจั่งบ่สะดวกเวลาพันอัน เวลาแขกมาจั่งบ่อันยาก บ่ต้องไปอยู่นำครัวหมดมื้อหมดอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ลางคนไปพันบ่ได้เตรียมแต่พันอยู่แต่นำครัวเนาะค่ะ อันนี้พันได้เตรียมของที่ว่ามันน่ะเตรียมได้ก็เตรียมแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็นิดๆ หน่อยๆ เพื่อมันสะดวกเฮา ตัวผู้เจ้ามันจั่งได้มีเวลาคุยกัน คำซั้นมันบ่ได้มีเวลาคุยกันเนาะค่ะเนาะ เพราะมาแฮงแต่ทำอาหาร ล้างพงล้างผักก็บ่ดอกค่ะ เอื้อยน่ะเตรียมไว้ให้ตามสไตล์เอื้อยนะคะ แล้วก็ฮอดเพิ่นก็มา 4 โมงแลงพุ้นล่ะค่ะ มื้ออื่น ก็ม่วนค่ะ ก็มีแต่หมู่พวกมา ก็นั่งซุมกันเนาะค่ะเนาะ เหิงก็มาพ้อกันทีว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ว่ากัน พันไปหาโต โตไปหาพันเนาะค่ะเนาะ นำโลกสังคมใบนี้เนาะค่ะเนาะบางครั้งก็เคมีบ่ตรงกันก็ ถึงนะติดต่อกันก็พัน บ่ 100% ก็มีเด้อค่ะมียาเพื่อนๆก็ได้เอ้ยก็มีเป็นบางครั้งค่ะ เว้ากันตรงๆเคมีคนนี้บางเทื่อมันบ่ตรงกันก็มีเนาะค่ะเนาะ ตรงแต่ว่าเป็นบางจุดสิค่ะบางจุดบ่ตรงก็เป็นอัน เจียวแล้วไปซะก็เป็นอีกแบบนึงเด้อค่ะเป็นค่ะเอ้ยว่ามันเป็นเกือบทุกคนแล้วค่ะที่มาสังเกตนี่ คุยกันได้คบกันได้แต่ว่าอันนะเฮอไปอันลึกซึ้งนี้ บ่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ดีคือกันค่ะคนละครึ่งเหรอ 50-50 ดีแล้วเอ้ยว่าหั่นวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึงแม่นบ่ค่ะเท่านั้นค่ะแต่เฮาก็อยู่นำกันด้วยความที่ว่าสบายใจแม่นบ่ค่ะมันก็มีบางช่วงที่ว่ามันความคิดเห็นบ่ตรงกันมันก็ คิดไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะคนเฮามันก็ดีคือกัน ถ้านำไปตรงกันหมดนี่ก็โลกทั้งโลกมันก็บ่มีอัน แต่สามบ่มีข้อที่ว่าน่ะขัดแย้งเนาะค่ะเนาะ เอ้ยมานั่งคิดซินี้ค่ะบางครั้งก็คบกันก็ บ่แม่นว่าน่ะไปอันเออออกันไปหมดเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มันก็ต้องเป็นเฮาก็มีส่วนของสิทธิของเฮาที่น่ะคิดเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะก็ทำต่อไป <laughs> เพราะฉะนั้นก็ทำที่ว่าเฮาคิดว่าเฮาดีแม่นบ่ค่ะนำส่วนของเฮาแล้วมันแมทกันได้ก็คุยกันรู้เรื่องก็โอเคแล้วค่ะเอ้ยว่า เบิ่งแม่เว้าเรื่องกินกาแฟเว้าลามไปเจ๊เด้อค่ะบ่แต่ว่ามันเป็นความจริงเด้อค่ะที่เอ้ยตุ๊กตาเว้านี่ ถ้าน่ะบอกว่าโอ๊ยอันนั้น บ่เชื่อดอกค่ะทุกคนต้องมีความคิดของตัวเองเนาะค่ะเนาะ แม้น่ะเป็นคนที่เฮารู้จักกันมายาวนานแต่บางครั้งความคิดก็บ่ตรงกัน เฮาก็สามารถแสดงความคิดเห็นของเฮาได้ในทางที่ดีเด้อค่ะนะบ่แม่นว่าไปเว้ากันอันเสียหายนี่บ่ค่ะบ่ได้เป็นแต่ว่ามันเป็นความจริงค่ะแต่เอ้ยตุ๊กตาถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าเฮาก็คือเฮาไปคอมเมนต์หมู่คู่เนาะค่ะเนาะท่าน ลางคนก็คอมเมนต์อัน คำสั้นๆ คนอ่านคนแต่ละพันบั่นทอนจิตใจเนาะค่ะเนาะลางคนก็คอมเมนต์แบบสวยงามเป็นคำพูดที่สวยงามแต่คนฟังแล้วลื่นหู มันก็คล้ายๆกันนะคะ ก็เพื่อนฝูงก็คือกันว่าก็มันมีอันช่วงเคมีมันบ่ตรงกันก็ ขัดใจกันเนาะค่ะเนาะช่วงเคมีตรงกันก็หัวเราะรื่นเริงแม่นบ่ค่ะ มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนค่ะ ก็เป็นตัวของตัวเองเนาะค่ะเนาะแต่ละคนกันเฮาคิดสิแล้วก็เว้าแบบนั้นแต่ว่าเว้านำสิ่งที่ดีค่ะเอ้ยยังใช้ให้ฟังเด้อค่ะเด้อ เอ้ยก็บ่ได้ไปเป็นแต่เพื่อหรอกค่ะก็ธรรมดาเอ้ยเนาะเทื่อไปอัน นั่งนำกลุ่มฟังแล้วพันเอ้าคือเว้าแบบนี้สินะค่ะแต่ว่าเฮา ก็สามารถที่จะโต้ตอบได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าการคุยกันมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแม่นบ่ค่ะ เบิ่งแม่ค่ะเว้าไปเต็กเด้อค่ะอันคิดตะเลอออกก็เอ้า มันผ่านเข้ามานำชีวิตเนาะค่ะเนาะทุกคนอ่ะบ่ว่ากัน แต่ว่าอันคือไปในทางที่ดีเนาะค่ะเนาะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อค่ะจักเราจมตะเลอเฮอฟังเอ้ยตุ๊กตาหั่น <laughs> เอาค่ะ เอื้อยก็นะไปทำงานเอื้อยค่ะ ม่วนๆ ฟังกันสบายๆ เนาะค่ะเนาะ อันสบายๆ กันแล้วก็คลายเครียดค่ะ ฟังรู้เรื่องแด่บ่รู้เรื่องแด่ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ลางคนลางเทื่อเอื้อยเข้าไปเบิ่งคลิป ลางคนมาว่าพูดอะไรวะ ไป บ่แม่นคลิปเอื้อยดอกค่ะ เอื้อยเข้าไปอันเบิ่ง <laughs> แฟนแลบลิ้นเสียแล้ว <laughs> กวดเบอร์ไม้กับอันนี้มันบ่แม่นของง่ายเด้อค่ะ สวนหลังเฮือนก็ถึงมันน้อยๆ ก็ <laughs> หายใจอันเซาฮาบๆ เด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เอา เพิ่นทำเขา <laughs> เพิ่นเบอร์เอื้อยซอยเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องซอยตัวเฮาจั่งทำ เอาก็ดีมาก <laughs> ก็น่ารักค่ะ น่ารัก เอา <laughs> แลบลิ้นละสั่นฮาบๆ ว่า ว้าย ว่า <laughs> อ่ะ นะเว้าแต่ลืมหมดเด้อค่ะ โอ้ เอื้อยเข้าไป ลางเทื่อเอื้อยเข้าไปทักเบิ่งหมู่เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็เว้าเรื่องคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ลางคนก็อ่านไปก็ม่วนค่ะ เพิ่นก็คืออันไอเดียดีๆ เนาะค่ะเนาะ บางคนก็จักเขียนตะลือมาเนาะค่ะเนาะ อีโตนผู้เพิ่นทำคลิปเอื้อยหั่น เอื้อย อันนี้สำหรับเอื้อย Tutaphafan เด้อค่ะนะ อย่ามาคอมเมนต์เอื้อยเป็นหางว่าว อีนายนี่เว้าบ่รู้เรื่อง เหมือนบ่แม่นค่ะ ถ้าเว้ามาเอื้อยก็บ่เป็นเตอค่ะ เอื้อยรับได้เสมอ บ่แม่นว่า แต่บ่เอื้อยไปอ่านแล้วเอื้อยแล้วมานั่งคิด อ้อ เผื่อเพิ่นน่ะทำคลิปออกมาก็มันแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ คิดอีโตนกันเด้อค่ะ ไปคอมเมนต์เว้าพูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้พูดอะไร เพราะว่า อ้าว เอื้อยเลย เอ้า <laughs> คำนี้เอื้อยเจอมาหลายหนแล้วค่ะ แต่ช่วงหลังๆ นี่บ่ค่อยได้เจอ <laughs> พูดกันตรงๆ แต่ก่อนนะว่า ไม่รู้พูดภาษาอะไรวะ ไม่เข้าใจเลย ว่า ลางเทื่อหั่น เว้าแบบเด๊ะๆ นี่เด้อค่ะ เอื้อยก็ เออ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ พวกเอื้อยมานั่งฟังแล้วมานั่งทบทวนแล้ว คำติเตือนก็คือ มันก็ทำให้เราปรับปรุงตัวเองเนาะค่ะเนาะ ในทางที่ดี ในทางที่เราเห็นว่า เออ อันนี้มันเป็นส่วนที่เราน่ะต้องปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางทีมันเฮี้ยนหรือว่ามันสั้นเกินนี่ก็ขี้โตนผู้ทำคลิปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยมานั่งคิด เอื้อยก็คิดอยากหัวอยู่ค่ะ เอื้อยไปเบิ่งแล้ว โอ้ คนเฮานี่มันก็นานาจิตตังอีหลีเด้อค่ะ ลางคนก็คอมเมนต์มาม่วนๆ ค่ะ แต่ว่าถึงบัดน่ะติ แต่ว่าเพิ่นก็มีวิธีติเนาะค่ะเนาะ มันเป็นที่ว่าอัน เพิ่นว่าสิเหรอคะ อันคำนำปากเนาะค่ะเนาะ หรือว่าความคิดของคน เอื้อยว่า ลางคนก็ตรงเด๊ะไปก็ ถ้าตรงแล้วมันคนเพิ่นรับได้ก็โอเคเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าตรงเด๊ะไปแล้ว บางคนเพิ่นรับบ่ได้ก็ถอยคือกันเด้อค่ะ อันนี้เอื้อยคิดผู้เดียวเอื้อยก็ แต่ว่าถ้าว่าทำนำโลกสังคมมีเดียนี่มันต้องยอมรับหมดเนาะค่ะเนาะ ทั้งคำอันพูดเพราะพูดบ่เพราะก็ต้องเข้าใจแม่นบ่คะ ต้องยอมรับ ต้องรับให้ได้แม่นบ่คะ ถ้ารับบ่ได้ก็บ่ต้องทำเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ากันตรงๆ ก็ แต่เอื้อยแฮ่งมานั่งคิดผู้เดียว เอื้อยว่า อ๋อ คือเว้าอัน เตะไปเลยสิค่ะ แตะคือว่าแข็งๆ สิ ก็เลยคิดอีโตนผู้ทำคลิปเนาะค่ะเนาะ เพื่อนะทำมาเป็นคลิปแต่ละคลิปก็ โอ้ยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนะตั้งกล้อง เพื่อนะเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ ลางคนมันเริ่มใหม่สิค่ะ เอามาโดนคำที่ว่าอันแบบหั้นก็ท้อคือกันเด้อค่ะเนาะ ก็บ่ต้องท้อค่ะ ผู้เหลืออันทำก็เริ่มทำใหม่ก็ลุยเลยค่ะ ทุกอย่างปรับเปลี่ยน ปรับปรุง ปรับเปลี่ยน แก้ไขได้หมดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่มีเผอนะเก่งเกินเผอแล้วค่ะ เอื้อยตุ๊กตาว่าทุกคนเก่งคือกันหมด บ่มีเผอว่าเจ้าข้อยเก่งกว่าเจ้าบ่ เดี๋ยวก็บ่มีค่ะ นำโลกนี้บ่มี เก่งกันทุกคนค่ะ เก่งละกันทุกคน เก่งคนละอย่างค่ะ ที่เฮาเก่งคนอื่นก็บ่สามารถที่จะมาทำนำเฮาได้เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นจงภูมิใจในตัวเองนะคะเด้อ อ่ะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน คนที่เอื้อยเข้าไปทักก็ เอื้อยก็ดีใจ ถ้าเอื้อยลืม เอื้อยบ่ได้เข้าไปทักยาวนานก็อย่าเว้าเอื้อยเด้อค่ะเด้อ เพราะก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าวันดีคืนดีก็มันเด้งขึ้นมา เอื้อยก็จิ้มเข้าไปก็มันก็ลั่นของมันเนาะค่ะเนาะ เอาแต่ขอให้เฮาบ่ลืมกันเป็นใช้ได้ว่างั้นเถอะปะ ก็มีแต่ความสุขเยอะๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาแฮ่งกินกาแฟกับเอื้อยค่ะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อ จะเราเว้าภาษาญ้อให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เว้าภาษาญ้อให้ฟัง ภาษาตะเลอก็ม่วนค่ะ คุยกันสบายๆ กินกาแฟอุ่นๆ หอมๆ หมดถ้วยแล้วก็ลากันไปเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่คำว่าขอบคุณแล้วก็โชคดีกันทุกคนค่ะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ